สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็คือเรื่องของการยิงโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งรอดชีวิตมาได้จากการสังหารนะครับ จะเห็นชัดเจนว่าอเมริกานี่เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับอย่างรุนแรง เมื่อก่อนก็คือลินคอล์นถูกสังหาร จอร์จก็ถูกวอชิงตันก็ถูกลอบยิง แล้วก็โรนัลด์รีแกนก็ถูกลอบยิงจะไม่ตายนะครับ เช่นเดียวกันกับรอบนี้คือโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะแข่งกันในเดือนพฤศจิกายนวันที่ ห้า ความเข้มข้นนั้นเกิดขึ้นและกลัวโดยที่เดโมแครตพูดว่าทรัมป์ถ้าเป็นประธานาธิบดีจะอันตรายต่อประเทศสหรัฐอเมริกาและ นาโต้ทั้งหมด นี่คือสร้างกระแสทำให้เกลียดชังเกิดขึ้น ปัญหาต่างๆแหละครับใน geographic ในเรื่องของนาโต้ในยุโรปที่มีการต่อต้านมากยิ่งขึ้น และในของการแข่งขันค่อนข้างจะรุนแรงสำหรับ เดโมแครตและรีพับลิกัน เพราะรีพับลิกันถ้าชนะมาทั้งสภาสูงสภาล่าง การบริหารประเทศชาติก็จะง่ายขึ้น นี่คือภาพรวมในวิตกกังวลและสร้างกระแส และยังแข่งขันกับจีนอยู่ในเรื่องของชิป supply chain เซมิคอนดักเตอร์แข่งขันกันรุนแรงและกีดกันการค้าหนักยิ่งขึ้น และทรัมป์มาก็จะขึ้นภาษีหนัก ในเรื่องของการค้า และก็จะลด ภาษีบุคคล tax จาก ยี่สิบแปด ของโดนัลด์ทรัมป์ จะลดลงมาเหลือ ยี่สิบเอ็ด จากโจไบเดนที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือภาพรวมกลับมาดูให้ดีนะครับ เรื่องของตลาดหุ้นตลาดทั่วโลก เฟดนั้นแสดงศักยภาพชัดเจนแล้วว่าจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยละ ไม่ว่าจะอะไร เพราะอย่างน้อยคุมเงินเฟ้อได้บ้างละฉะนั้นในเดือนหน้าคือเดือน September กันยายนนี้จะเห็นการลดดอกเบี้ยเริ่มต้นจุดที่หนึ่งหรือไม่ และครั้งต่อไปคือใน November และ December นี่คืออย่างน้อยอย่างช้าต้องมีลดสองครั้งแน่นอน จากภาพรวมภาวะเศรษฐกิจที่กำลังรุนแรงและล้มละลายกันมากยิ่งขึ้น เพราะเงินดอกเบี้ยนั้นสูงมาสองปีครึ่งแล้ว จะมีผลกระทบโดยรวมทั้งหมดของทั่วโลกแน่นอน ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เป็น นี่คือภาพรวมของ Geographic Risk ปัญหาต่างๆ และ Macro Outlook ทุกอย่าง จะเห็น Asset Allocation พุ่งเป้าเข้ามา Emerging Market มากยิ่งขึ้นแล้วครับท่ามกลางที่ เศรษฐกิจจีนนั้นยังอ่อนแอยังไม่มีศักยภาพแข็งแรงพอนะครับ นี่คือภาพรวม ฉะนั้นมันอยู่ที่ใครที่จะแนะนำและคอมเมนต์แล้วครับ และ sector ที่จะดีที่คุณพุ่งเป้าเหมือนกับวอร์เรน บัฟเฟตต์รอให้ bubble ที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กแล้วค่อยกลับมาซื้อเหมือน subprime crisis เขาครองเงินสดไว้ตั้งเกือบ สองแสนล้านเหรียญนั้น นี่คือภาพรวม take profit แล้วกลับมาซื้อ แน่นอนกลุ่มที่เขาซื้อก็ต้องที่จะกลุ่มประกันก็คือ healthcare แล้วก็กลุ่มของชิป เรื่องของ Insurance ทั้งหมดที่ก็เริ่มเก็บสะสมหุ้น เพราะอย่าลืมการส่งออกจากนี้เข้มข้นในภูมิศาสตร์ ทั่วโลกที่จะถูกกองกำลังโจมตี ค่าระวังเรือมันจำยิ่งขึ้นถึง สี่ร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือภาพรวม แล้วก็กลุ่มของ Supply Chain เอ ไอ Semiconductor Chip ที่แข่งขันกันรุนแรง เขาก็เก็บสะสมถึงแม้ Take Profit ไป Apple ไปแล้วก็แล้วแต่ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ กลับมาดูให้ดีสำหรับการเมืองในประเทศไทยนั้น ก็คงไม่มีอะไรมาก รอกันตัดสิน กำหนดชะตากรรมของพรรคก้าวไกลที่จะหยุดยุบพรรคแล้วก็ของเศรษฐาจะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นี่คือมอนิเตอร์สำหรับตลาดไทยนั้น ที่จะมีผลกระทบและเรื่องของนโยบายต่างๆ และเงินขาดแคลนที่จะต้องใช้คือกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องดิจิทัลทำให้เศรษฐกิจปีนี้ของไทยเติบโตได้เต็มที่แค่ สองจุดสี่ สองจุดหก ขณะที่ปีหน้าเราหวังพึ่งแต่ tourist นั้นเราต้องหวังพึ่งการส่งออกด้วย นี่คือภาพรวมและเศรษฐกิจการ short Equity และการ short ดอลเข้าสู่ Equity ก็ดี หรือ short bond เข้าสู่ Equity ก็ดี และเข้าสู่สกุลทองคำแน่นอนจะมากยิ่งขึ้น นี่คือ rotation ทั้งหมดต้องตัดสินใจโดย fund manager แต่ก็เป็นจังหวะ opportunity เมื่อเทรนด์ดอกเบี้ยขาลง เศรษฐกิจการเมืองก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงในทางขวาจัดซ้ายจัดนั้นอะไรจะเกิดขึ้น ก็เป็นจังหวะการเก็บข้อมูลและตัดสินใจ แต่กลุ่มที่ไฮไลท์จริงๆ ก็จะแข่งขันกันสูงมากกับอุตสาหกรรม อี วี และอุตสาหกรรมของ Semiconductor ที่แข่งกันรุนแรงมาก สาม ปี ห้า ปีก็คือ เอ ไอ Chip ทั้งหมดที่มีความต้องการเหมือนกัน NVIDIA ที่เติบโตแกร่งและสั่งซื้อหุ้นชิปเยอะแยะจาก ที เอส เอ็ม ซี และจากไต้หวันทั้งเยอะไปหมด ฉะนั้นมากลับมาดูตลาดไทยนะครับ เป็นจังหวะแล้วครับ เป็นจังหวะ opportunity ยังยืนยันว่าซื้อกลุ่ม banking เก็บสะสมเข้าพอร์ต ใครที่มี เงินเข้าพอร์ตเยอะแยะอยู่ใน portfolio นั้นก็น่าจะเปลี่ยนเข้ามา accumulate กลุ่ม equity ถึงแม้ปัญหาที่เราจะมีจากสตาร์ทเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ที่เจ้าของ ก่อสร้างขึ้นมาคือสตาร์ทแล้วก็ล้มละลาย แล้วก็กระทบ สี่ห้าหมื่นล้าน ในการขายบอลให้กับสตาร์ทของตลาดหุ้นไทย แล้วมาเกิดอีกขึ้นอีกแล้ว ในเรื่องของ ดี เอส ไอ กรตฟ้องของหุ้น อี เอ คือกลุ่มบริหารคุณอมร คุณสมโพธและคุณกมล นี่คือภาพรวมว่าเก็งกำไรปั่นหุ้น เหมือนกับเมื่อปีก่อนนั้นก็คือ บี ดี เอ็ม เอส ก็โดนนะครับ หมอเสิร์ชกับลูกสาวก็เช่นเดียวกัน ก็ยอมชดใช้กับ ดี เอส ไอ ไป นี่คือภาพรวม ฉะนั้น อี เอ ที่โดนข้อหาหนึ่งและผลกระทบและตลาดหุ้นลงมา ขนาดหุ้นของ อี เอ ขนาดนี้ก็เป็นจังหวะแล้วครับ ต่ำกว่า สิบ จองซื้ออย่าลืมนะครับ ห้าจุดห้า ถ้าลงมาจุดนี้ก็น่าจะเก็บสะสมได้ ถ้าธุรกิจยังดีอยู่ ถ้าคิดถึงการปั่นหุ้นของผู้บริหารนั้นก็ถูกปรับไปก็แค่นั้นเอง นี่คือมอนิเตอร์ภาพรวมที่ผมจะชี้นำให้ดูไม่ต้องฟังและเชื่อผมมาก แต่กลุ่มจังหวะเก็บหุ้นที่จะมีไฮไลท์ potential growth ก็คืออุตสาหกรรม อี วี รถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ Supply Chain เอ ไอ Semiconductor Chip อย่าลืมว่า Delta ได้ประโยชน์จากบริษัทแม่ที่ไต้หวันส่งชิปให้กับ NVIDIA ซึ่งกำลังเติบโตแกร่งมากทั้ง Microsoft ทั้ง Apple ก็ต้องใช้ทั้งนั้นก็ ที เอส เอ็ม ซี ฉะนั้นหุ้นในส่วนของ ลูกหุ้น ที่กระจายมาลงทุนในประเทศไทยมี Qualcomm กับ Delta ของไต้หวัน ขณะที่ฮ่องกงก็มี Hana ของ เค ซี อี ก็คือไทย ก็เป็นจังหวะ opportunity นะครับเพราะจีนก็ต้องการ Semiconductor Chip มากมายเยอะแยะก็ต้อง diversify ออกมากันลงทุนแน่นอนครับ ไทยก็เป็นฐานผลิตอย่างดี เลือกลงทุนให้ดีนะครับ หุ้นเหล่านี้ แล้วก็กลุ่มของ แน่นอนพลังงานทดแทน พลังลมไฟฟ้า พลังน้ำที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะ เอยวาเอยก็จะเป็นจะจังหวะเติบโตได้ก้าวกระโดดในอนาคตจากครึ่งปีหลังนี้และปีหน้าเป็นต้นไป เพราะทุกคน move ฐานผลิตออกมาใน Southeast Asia ใน Emerging Market ที่จะเติบโตแกร่งมากด้วยศักยภาพของ หกร้อยแปดสิบ ล้านคนจากนี้ที่จะเติบโตอุปโภคบริโภคในภาพรวมทั้งหมดก็เป็นจังหวะซื้อหุ้นเหล่านี้แหละครับ Opportunity ที่สุดเหมือนกับกลุ่มของ Infrastructure ที่จะเติบโตแกร่งมากยิ่งขึ้นในการลงทุน พลังน้ำพลังลม แล้วก็กลุ่มของแน่นอน ของยานยนต์ทุกชนิดที่จะเติบโต spare part ทั้งหมดที่จะเติบโตฉะนั้น Opportunity ของ Set Index ครึ่งปีหลังในสิ้นปีไตรมาสที่ สี่ เป็นต้นไปที่จะออก อี ที เอฟ Fund อย่างน้อยๆ ต้องมี สามถึงสี่ หมื่นล้าน เกิดขึ้นในปีนี้นั้นก็จะเป็นจังหวะแข่งขันกันสะสมแบงก์ Energy พลังงานทดแทน แล้วก็กลุ่มชิป supply chain ทั้งหมด เลือกให้ดีครับ เจอได้แน่สำหรับ Set Index ทะลุขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด สวัสดีครับ